สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียคิมนะครับ วันนี้จะนำเสนอ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น E-Class นะครับ E200 NGT นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทางเลือกในการใช้พลังงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ได้ 2 ระบบน้ำมันและแก๊ส แก๊สนี่นะครับเป็นเดิมจากโรงงาน Mercedes-Benz โดยตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านในครับ ว่ามีอะไรบ้าง ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ด้านในนะครับก็เป็นสไตล์ Mercedes-Benz นะครับ ลายไม้นะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ memory ได้นะครับ 3 ระดับ พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา front เดิมนะครับ คอนโซลนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีบุบสลายนะครับ ไม่มีชำรุดเลยนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สีนี้เป็นสีดำนะครับ ยอดนิยมนะครับ เครื่องยนต์เป็น Blue Efficiency แล้วนะครับ เป็นโฉม facelift แล้วนะถ้าท่านใดนะครับ สนใจจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ติดต่อช่องทางได้นะครับ ที่เพจ Facebook OpenRoad Thailand YouTube นะครับ OpenRoad Thailand นะครับ หรือ Line @Official Account เราก็ได้นะครับ @OpenRoad Thailand นะครับ ติดต่อได้หลายช่องทางสำหรับวันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ